เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราพักกันเริ่มเกม minecraft มาเลยนะครับและตอนนี้ซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ในเกม minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำตามหน้าปกกันนั่นเองนะครับผมมาสำหรับหน้าปกแรกเลยนะครับก็จะเป็นแบบว่าการทำเครื่องซักผ้าในเกม minecraft นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นแบบไม่ใช้ mod เลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกเนี่ยเราก็จะหาพื้นที่โล่งๆก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นกำแพงก่อนละกันนะครับนี่กำแพงstone นะครับเอาขนาดกำแพงประมาณนี้ละกันนะครับ set stone ไปเลยครับเจ้านี้แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเราจะทุบทิ้งนะครับผมฟืบขุดไปแล้วก็ขุดหลุมมา2บล็อกนะครับ1 2 ตรงนี้นะครับผมสำหรับอย่างแรกเลยนะครับก็ตรงนี้เนี่ยเราจะวางเป็น cobblestone slab ก่อนนะครับผม1อันตรงนี้ครับแล้วก็ขึ้นมาด้านบนฮะก็จะเป็นหลัง cobblestone wall นะครับผมวางไว้2อันนี้ถามว่าวางทำไมนะก็คือเราจะวางเป็น dispenser เนี่ยหันเข้ามาแบบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ใส่ armor stand เข้าไปเลยฮะอย่างละ1นะครับผมแล้วก็เป็นบล็อก redstone นั่นเองนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยทุบทิ้งได้เลยนะครับผมอย่างต่อไป piston ครับผมหันให้มันดันเข้ามา2อันแบบนี้นะครับแล้วเปิดใช้งานไปเลยครับนี่มันก็จะตกมาแบบนี้เลยนะครับผมเอาล่ะมาเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกันดีกว่านะครับอย่างแรกเนี่ยตรงนี้นะครับผมเราจะวางเป็น cobblestone wall ขึ้นมาครับ1 2นะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบตัวกันนะฮะก็คือแบบเราจะดันมันเข้ามาทางนี้นี่แหละเราก็จะวาง piston ให้มันหันหน้าเข้ามาทางนี้นะครับผมแล้วก็เปิดใช้งานไปเลยนี่แล้วก็ทุบออกนั่นเองฮะสำหรับ armor stand เนี่ยเราจะใส่เป็นหมวกเหล็กไป2อันนะครับ1 2นะครับผมแล้วมาด้านหลังฮะเราจะวางเป็นบันไดควาดนะครับผมแล้วก็ดันลงมานั่นเอง piston ครับผมฟึบนี่ลงมาแบบนี้นะครับเอาละมาอย่างต่อไปทุบตรงนี้ทิ้งเลยครับผมเดี๋ยวเราจะแบบดันบล็อกเหล็กลงมานะครับเป็นประมาณตรงนี้แล้วกันเนาะ piston ครับผมดันมา1 step นะครับแล้วก็ไปนึงข้างล่างมันต้องทุบทิ้งด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าดันไปก่อนแล้วกันนี่เอาให้แบบบล็อกเหล็กเนี่ยมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็อย่างต่อไปจะเป็น trapdoor นะครับผมวางไว้ตรงนี้เลยฮะดันไปเลยครับ step แรกครับผมแล้วก็อีก step หนึ่งครับจัดไปนี่มันจะลงมาอยู่ข้างล่างแบบนี้แล้วนะครับซึ่งพอได้แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะดันขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับคือมันจะดันแบบหลายรอบหน่อยนะดันขึ้นมา step นี้นะครับผมและอย่างต่อไปเนี่ยเราจะวางเป็นแบบ trapdoor ด้านบนนี้นะครับปุ๊บดูดีๆนะด้านบนเนี่ยเราวางใช่ไหมแล้วก็จะทุบด้านล่างออกครับแล้วก็ดันขั้นตอนสุดท้ายดันมันลงมาอีกรอบหนึ่งฮะปึ๊บโอเคทีนี้เนี่ยมันจะประกบกันแบบนี้แล้วนะครับผมอันนี้ถือว่าสำเร็จฮะแล้วก็อุดตรงนี้ไปนะครับผมเอาละอย่างต่อไปเนี่ย trapdoor ข้างๆแบบนี้นะครับปึ๊บแล้วก็แบบมาด้านหลังครับผมเอาเป็นคันโยกแล้วกันนะครับนี่แปะไปข้างๆนะครับแล้วก็โยกไปเลยมันก็จะปิดขึ้นมาแบบนี้ฮะและขั้นตอนอย่างสุดท้ายครับผมเกือบเสร็จแล้วก็จะเป็น item frame นะครับแล้วก็กระจกสีฟ้านั่นเองคุณผู้ชมแปะไปแบบนี้เลยครับ1 2นะครับผมแล้วเราก็ได้แล้วสำหรับเครื่องซักผ้าในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมนี่ค่อนข้างเหมือนเลยนะแต่ถ้าไม่เหมือนก็แบบแล้วแต่แล้วกันฮะเพราะว่าที่เขาสอนเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็สามารถไปสร้างตกแต่งเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านได้นะผมแล้วก็สำหรับหน้าปกอย่างต่อไปฮะก็จะเป็นแบบว่าการทำดาบเนี่ยที่ปักอยู่ในหินนะครับผมอารมณ์แบบ Excalibur อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยทำไม่ยากเลยนะครับผมมันจะรวมกันอยู่2 step อะคุณผู้ชมเอาเป็นว่า step แรกเลยนะครับนี่เดี๋ยววางหินไว้ก่อนฟื้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ระหว่างกลางนี้เนี่ยเราจะวางเป็น armor stand นั่นเองคุณผู้ชมวางไว้ตรงนี้แล้วกันครับแล้วก็เราจะดันมันเข้ามานะครับผมปึ๊บแบบนี้ครับผมมันจะเหลือเจ้าแท่ง armor stand แบบนี้ใช่ไหมอันนี้คือ step แรกครับผม step ต่อไปฮะก็จะเป็นแบบว่าการปักนี่ lightning rod นะครับปึ๊บผู้ชมพอนึกออกไหมถ้าเราสองอย่างนี้มารวมกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงฮะเดี๋ยวลองทำให้ดูแล้วกันนะครับผมเอ้ยเผยโยนหินนะเอาใหม่วางไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ armor stand ของเราแล้วก็ดันมันเข้ามาครับผมปึ๊บนี่ step แรกใช่ไหมแล้วก็ปัก lightning rod นะครับปึ๊บอ้าวเฮ้ยวางไม่ได้นี่หว่าแล้วถ้าแบบดันลงมาล่ะได้ป่าวะวางไว้ตรงนี้นะฮะถ้าดันลงมามันจะเป็นยังไงจ่ายไปเลยครับเจ้านี้อ่ะยังไม่ถึงนี่หว่าอีก step หนึ่งครับปึ๊บได้หรือเปล่าเฮ้ยเนี่ยผู้ชมเฮ้ยแต่มันยังแบบไม่ตรงกันว่ะว่ะมันเป็นแบบเนี้ย สงสัยจะไม่ได้ฮะแต่ก็น่าจะมีวิธีนะก็คือแบบเซตบล็อกไปเลยอ่ะเดี๋ยวดูพิกัดก่อนแล้วกัน Summon Armor Stand ฮะแล้วก็พิกัดนี้จัดไปเลยครับนี่คุณผู้ชมก็จะเป็นดาบแล้วครับแต่ว่าอยู่ด้านนี้เหรอเอ้ยแต่มันก็ได้เหมือนกันแหละเนี่ยผมก็จะเป็นบอกว่าดาบ Excalibur นะครับซึ่งเหมือนแบบเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ปักไว้อยู่อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราตกแต่งเพิ่มก่อนให้มันสวยๆนะครับสมมติเราจะสร้างเป็นแบบเหมือนภูเขาหินนิดนึงแล้วกันเนาะมาครับจากวันนี้เราต้องลองนะครับผมใส่เป็น mossy ด้วยแล้วกันนะฮะจากวันนี้ปุ๊บหินอะไรก็ใส่เข้าไปเพื่อความสวยครับผมต้องมั่วไปฮะมั่วทรงครับผมแล้วก็ดาบที่ปักเนี่ยไปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ Lightning Rod ครับผมแล้วก็ตรงนี้ Summon Armor Stand นะครับ Enter ไปเลยครับนี่ไงคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วเราก็ได้แล้วสำหรับดาบ Excalibur นะครับผมที่ปักอยู่นะครับผมนี่ค่อนข้างสมจริงเลยนะถ้าใครสนใจนี่ก็ไปสร้างได้นะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าทำไงเนี่ยให้มันตรงนะครับน่าจะต้องแบบใช้คำสั่งเสกเท่านั้นแหละมั้งและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะฮะก็จะเป็นแบบว่าหมู่บ้านในเกม Minecraft แบบเก่านั่นเองนะครับผมซึ่งมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปลองดูดีกว่านะครับเอาเป็นว่าเริ่มจากหน้าโหลดเลยแล้วกันนะครับนี่ถ้าใครเคยเล่นสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นรูปนี้เลยนะครับแล้วก็แบบโลโก้เนี่ยมันจะไม่เหมือนปัจจุบันเห็นไหมโคตรคลาสสิกฮะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าเกมดูนะครับผมเอาล่ะจากวันนี้เข้ามาแล้วนะครับโอ้โหคุณผู้ชมดูดิเหมือนสมัยอัลฟาเลยคุณผู้ชมสีหญ้าสีอะไรแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้เลยครับดู stone ดิโอ้โหสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นสีนี้นะครับโคตรแบบคิดถึงอะสมัยก่อนนะครับผมโหนี่สีต้นไม้นี่มันใช่เลยฮะแบบโคตรสดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองตัดดูเลยกันเสียงมันก็จะเป็นเสียงเก่าด้วยนะปึ๊บเหมือนได้ย้อนเวอร์ชันอ่ะเอาล่ะจากวันนี้นะครับไหนดูไม้ plank นี่วางไปครับผมปึ๊บนี่เห็นปะไม้ plank มันจะไม่เหมือนปัจจุบันนะแล้วก็เสียงเวลาเดินเนี่ยก็ไม่เหมือนกันเหมือนกันครับผมอันนี้ฟางข้าวเหรอดูแบบโคตรเก่านะครับแต่ว่าสมัยนั้นเนี่ยมันไม่มีฟางข้าวนะแต่เขาทำให้มันดูเหมือนแบบมันเก่าลงอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมอ่ะโอ้โหดูสีน้ำนี่ฮะน้ำเงินเลยนะครับผมอ่ะลงมาใต้น้ำแล้วเดี๋ยววันนี้อันนี้ปกตินะครับแล้วก็อย่างต่อไปนี่คุณผู้ชม gravel ฮะนี่ gravel เป็นแบบนี้นะครับผมยังไงเก่าจัดเลยแล้วก็ที่แบบเด่นที่สุดเลยเนี่ยก็จะเป็นสีหญ้านั่นเองนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นสีหญ้าแบบนี้คุณผู้ชมซึ่งแบบค่อนข้างแสบตานะเอาจริงเนี่ยแต่ก็สวยครับผมพอต้นไม้อันใหม่ปุ๊บมันไม่มีสีเลยเหรอเอาล่ะอยากดูแบบในเหมืองเป็นไงบ้างนะครับโอ้โหดูสีลาวาดิโคตรเก่าอะฮะนี่ texture ลาวาสมัยก่อนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเฮ้ย spawner ว่ะดูดิดูเก่าแบบจัดๆเลยฮะทั้งหินเนี่ยครับผมทั้งแบบ mossy อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงแบบนี้มันก็ดีไปอีกแบบเหมือนกันนะคุณผู้ชมมันรู้สึกแบบเป็นความคลาสสิกอะแต่ก็อยู่ในเวอร์ชันใหม่ด้วยนะครับก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็จะเป็น resource pack นี้เลยนะครับผม Minecraft Restoration นะทำให้แบบเหมือนย้อนเวอร์ชันกันนิดนึงฮะแต่ขอเช็คหน่อยนะว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะผมอย่างเช่นเฮ้ยเนี่ย End Portal เหรอ End Portal มันเป็นแบบนี้เหรอเนี่ย texture ดูแบบโคตรเก่าอะแล้วก็จะมีพวกแอปเปิลอะไรเงี้ยนะครับผมพวกอาวุธใช่ไหมเฮ้ยสีพวกนี้ก็เปลี่ยนไปด้วยเหรอว่ะ emerald กลายเป็นสีแดงเฉยเลยฮะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับบอกว่า Minecraft Classic ฮะว่าแต่ยังไม่ลองกับ shader เลยครับโอ้โหคุณผู้ชมสีแสบตาจะจัดนะครับถ้าใครไม่ไหวเนี่ยแนะนำให้ลดแสงดูนะครับผมโอ้โหแสบตาแค่นี้พอแล้วแหละไม่ไหวฮะและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นแบบว่าวิธีในการสร้างสะพานให้เร็วที่สุดนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองสร้างกันดูดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับสะพานนี้เนี่ยเราก็จะต้องวางบล็อกแบบเว้นกันนะครับผมเดี๋ยวลองก่อนสมมติผมจะมาตรงนี้แล้วกันนี่จากภูเขาใช่ไหมมาหมู่บ้านนะผมอย่างแรกผมก็จะวางไปก่อนเลยโอเคครับผมประมาณนี้ก็น่าจะพอนะครับนี่มาถึงหมู่บ้านแล้วนะครับอย่างต่อไปเนี่ยเราก็จะไล่ทุบทีละหนึ่งนะครับผมไม่ใช่ดิแบบเว้นบล็อกอะเว้นอย่างละบล็อกแบบนี้นะครับไปจนถึงสุดเลยครับผมและอย่างต่อไปนะครับผมมา give boat มาแล้วกันจากวันนี้เอาเป็นเรืออะไรก็ได้นะครับสมมติว่าเป็นแบบ jungle แล้วกันนี่เอ้ยเราต้องการ64นี่ว่ะเอามาเยอะเลยครับปึ๊บจัดไป นี่เต็มตัวเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองวางกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงฮะจังหวะนี้เอาล่ะค่อยๆวางไปนะครับปึ๊บวางไปไปเรื่อยๆครับผมเอาล่ะวางแล้วก็ warp นะฮะเอ้ยมันมีเลื่อนนิดนึงนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรจังหวะนี้ค่อนข้างเพลินเหมือนกันนะครับนี่วางไปแล้วก็ warp ไปนะครับผมแล้วเมื่อไหร่จะถึงหมู่บ้านวันนี้แล้วก็อันสุดท้ายนะครับเรียบร้อยคุณผู้ชมเดี๋ยวดูหน้าตาก่อนนี่สำหรับสะพานของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็คือแบบเป็นเรือต่อกันยาวๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันเลยดีกว่าว่าเวลาใช้งานเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับมาสะพานของเราครับผมโอ้โหดูดิโคตรเฟี้ยวนะครับเอาเป็นว่าอันนี้ warp แบบรวดเร็วเลยนะเริ่มจากปกติก่อนแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นแบบคลิกขวาไปเรื่อยๆแบบเนี้ยซึ่งมันค่อนข้างเร็วนะผมว่าก็คือแบบแป๊บเดียวเนี่ยเราจะข้ามจากภูเขามาหมู่บ้านได้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าสมมติเราใช้เป็น macro ล่ะมันจะเร็วแค่ไหนนะครับเดี๋ยวลองกลับหลังดูแล้วกันเจ้านี้มาเอ้ยไม่ได้ดิขึ้นเรือเนี่ยมาหันมาด้านนี้ไงแล้วก็หักไปไม่ได้นะครับโอ้โหเสียดายว่ะเอาใหม่เราจะไปเริ่มที่ตัวภูเขานะครับแล้วก็ใช้ macro warp มาครับผมเดี๋ยวเรามาดูความเร็วดีกว่าว่ามันจะขนาดไหนนะครับ3 2 1ไปดิครับปึ๊บโอ้โหคุณผู้ชมอยากจะ warp ได้เลยฮะอะไรวะเนี่ยเร็วจะจัดแต่รู้สึกเริ่ม lag แล้วว่ะนี่มันเร็วเกินไปหรือเปล่านะฮะเฮ้ยแต่จับว่าแจ่มนะเนี่ยสะพานที่เร็วมากๆเลยอะเสียดายนะครับคือมันมาได้เนี่ยแต่กลับไม่ได้ว่ะคือถ้าจะกลับก็เนี่ยได้แค่วิ่งกลับครับผมแต่ว่าเป็นสะพานที่เจ๋งเลยนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยลองไปสร้างดูได้นะวางแค่แบบอย่างละบล็อกเงี้ยแล้วก็วางเรือรัวๆครับผมแต่ว่าอาจจะเปลืองไม้นิดหน่อยนะและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับก็เขาบอกว่าเราเนี่ยจะโดน damage หรือเปล่านะถ้าแบบใช้ปีกเนี่ยพุ่งไปใส่ใยนะครับผมแบบใยมันจะช่วย save damage ให้เราได้หรือเปล่านะครับจริงๆมันมีหลายอย่างเลยนะที่แบบมันน่าจะ save ให้เราได้อะเอาเป็นว่าเดี๋ยวสร้างแบบเป็นพื้นที่ก่อนแล้วกันฮะเริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นใยนะครับผม cobweb ของเราแปะไปเลยฮะฟื้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอย่างต่อไปเนี่ยก็จะเป็น slime block กับ honey block นั่นเองนะครับผมมา slime block ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะวางไปครับผมแล้วก็ข้างๆเลยเนี่ยต่อขึ้นมาประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบว่า powder snow นะครับผมอันนี้มันก็ได้แบบเป็นบล็อกที่ดูนุ่มเหมือนกันฮะก็ถังมาวางไปเลยนะครับนี่จังหวะนี้ผมวางไปเลยให้มันเต็มฮะแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยจะเป็นน้ำกับลาวานั่นเองเราก็จะใส่ไปแบบนี้เลยนะครับผมซึ่งมันจะทะลักเปล่าวะโอเคทะลักแค่นี้ได้อยู่นะครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยเลยจะต้องมีจุดเอาไว้แบบพุ่งลงมานะครับซึ่งเอาเป็นจุดประมาณตรงไหนดีวะตรงนี้แล้วกันครับเป็น stone ไปฮะแล้วก็เป็น elytra กับพลุนะครับผม firework ของเรามาทีนี้เนี่ยถึงเวลาทดสอบแล้วนะครับว่ามันจะเป็นยังไงไอของพวกนี้เนี่ยมันจะช่วย save damage จากการพุ่งชนได้หรือเปล่านะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากอันแรกเลยนะครับก็จะเป็นใยแมงมุมนั่นเองโดดไปดิครับผมพุ่งเลยจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับชนไปครับเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนแบบมันยังลงไม่ถึงใยอะเอาใหม่เอาใหม่อันนี้ผมพลาดเองฮะกลับมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ล่อนใหม่ครับปึ๊บโอเคแล้วก็ตั้งใจพุ่งมาตรงนี้เลยนะครับจะเจ็บหรือเปล่าว่าคุณผู้ชมเหมือนจะไม่เจ็บนะฮะพอมาอยู่ที่ใยแมงมุมเนี่ยมันจะหยุดพอดีเว้ยแต่เมื่อกี้ผมชนที่แบบหินก่อนไงงั้นเป็นว่าอย่างต่อไปแล้วกันฮะก็จะเป็นแบบว่า slime block นะครับผมซึ่งปกติเนี่ยถ้าสมมติเราตกมาจากที่สูงใช่ไหม slime block มันก็จะช่วย save เรานะแต่อันนี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นแนวตั้งอ่ะก็ต้องลองดูแล้วกันครับพุ่งไปเลยครับผมจะชนหรือเปล่าจังหวะนี้ปุ๊บเอ้ยคุณผู้ชมโดน damage ว่ะ slime block ไม่ช่วยเหรอวะรอบเนี้ยเป็นไปได้เหรอฮะแล้วถ้าเป็นhoney block ล่ะจะได้หรือเปล่านะครับพุ่งไปครับผมจังหวะนี้ปึ๊บโดนไปฮะโดนไปฮะปุ๊บเอ้ยก็เจ็บเหมือนกันว่ะหยุดไม่ได้เหรอเนี่ยนึกว่าแบบมันจะช่วย save damage ได้ซะอีกนะฮะสมมติเป็นแนวนี้แล้วกันนะแล้วเราจะตกมาแบบสูงๆเนี่ยมันจะไม่มี damage เลยคุณผู้ชมเห็นปะปุ๊บนี่มันจะเด้งครับแต่ว่าถ้าเป็นการชนเนี่ยมันไม่เหมือนกันว่ะแล้วถ้าเป็น powder snow เหรอครับ snow นุ่มๆของเราเนี่ยจะช่วยได้หรือเปล่านะมีแต่ต้องลอง test นะฮะเอาล่ะ powder snow ใช่ไหมพุ่งไปเลยครับปุ๊บโดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าต้องโดนแล้วแหละแต่วันนี้เนี่ยโอ้โหคุณผู้ชม เกือบตายฮะเฮ้ยมันช่วย save ไม่ได้จริงเหรอสมมติเป็นสัก2ชั้นแล้วกันนะครับผมเอาล่ะ2ชั้นจะได้หรือเปล่าไม่ลองก็ไม่รู้นะครับพุ่งไปครับผมขออีกรอบนึงแล้วกัน powder snow เนี่ยโดนไปครับปุ๊บเออว่ะคุณผู้ชมพอเป็น2ชั้นแล้วเนี่ยมันไม่เป็นไรแล้วว่ะต้องมี2ชั้นแบบเพิ่มความนุ่มนิดนึงนะฮะมันก็จะช่วย save เราได้ครับผมและอย่างต่อไปก็จะเป็นน้ำนั่นเองแต่วันนี้พุ่งเลยครับฟืบน้ำของเราเป็นยังไงฮะเฮ้ยช้านี่ไม่เป็นไรเลยครับผมถือว่าแจ่มนะครับและอย่างสุดท้ายก็จะเป็นลาวานะครับผมแต่ว่าเราต้องปายากันไฟก่อนนะครับไม่งั้นแบบไหม้แน่เลยครับผม fire resistance นะครับโอเคอันนี้แล้วกันปาไปครับผมเจ้านี้ไหนดูซิว่าจะเป็นยังไงพุ่งไปที่ลาวาดิครับ let's go เจ็บหรือเปล่าปุ๊บเออว่ะไม่เจ็บเลยฮะนี่ save damage ได้นะครับจัดว่าแจ่มว่ะเออจริงบล็อกที่แบบช่วย save damage จากการกระแทกเนี่ยมันจะมีอีกอันนึงนี่หว่ามันจะเป็นบล็อกฟางข้าวคุณผู้ชมมันก็ช่วยเราได้นะ hay bale นะครับเจ้านี้เนี่ยวางไปเลยครับผมเอาเป็นแนวนี้แล้วกันอยากรู้เหมือนกันครับว่ามันจะ save เราได้หรือเปล่านะเพราะแบบถ้าเวลาตกเนี่ย damage เราก็ได้รับน้อยลงนะแต่ถ้าเป็นเวลาชนก็ไม่รู้เหมือนกันฮะเอาล่ะเจ้าวันนี้ลงมานะครับผมแล้วก็พุ่งไปเลยจะเจ็บหรือเปล่านะครับชนไปโอ้โหเจ็บเหมือนกันฮะ save ไม่ได้เหรอโอ้โหก็เหมือนกับไอ้พวก slime อะไรอย่างนี้เลยฮะก็คือที่ save เราได้เนี่ยก็จะมีแบบใยแมงมุมนะครับผม powder snow แล้วก็ไอ้พวกของเหลวเนี่ยอาจจะช่วยเราได้นะครับและสำหรับอย่างสุดท้ายเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคลิปตามหน้าปกกันดีกว่าครับผมจัดไปโอเคครับผมคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นน้องหมาแบบสมจริงนั่นเองนะครับซึ่งจะมีแบบ fox กับ wolf เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงฮะเจ้าวันนี้ดูไปดิครับเดินมาแล้วนะครับผมโอ้โหผู้ชมดูดิโคตรน่ารักนะครับเหมือนมันเล่นกันอยู่เหรอหมา2ตัวในเกม Minecraft นะครับผมเป็นหมาจิ้งจอกกับหมาป่านะครับนี่เอาเนื้อให้มันคาบนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกระดูกอ่ะมีน่ารักอ่ะคุณผู้ชมดูดิขนแบบฟูๆเลยฮะเจ้าวันนี้หางกระดิกด้วยนะครับผมน่ารักเกินไปหรือเปล่าแบบนี้อยากให้เพิ่มมาในเกมเลยว่ะแบบสมจริงแบบนี้นะครับผมเอาล่ะผมก็ได้กันชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับลิงก์เครดิตคลิปเนี่ยก็อยู่ใต้คลิปเลยฮะสามารถกดไปดูได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ